รถแข่งที่ล้ำยุคเกินไปจน FIA ต้องสั่งแบน นี่คือเรื่องราวของ Williams FW15C รถแข่ง Formula วันที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในรถแข่งที่ล้ำสมัยที่สุดในประวัติศาสตร์ จนถึงขั้นที่ว่า FIA นะครับต้องสั่งแบนบางเทคโนโลยีของมัน เพราะมันเร็วเกินไปครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวของเทคโนโลยีบวกกับวงการมอเตอร์สปอร์ตแบบจัดเต็ม คอนเทนต์นี้ห้ามพลาดเลยครับผม ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ช่วงเวลานั้นนะครับ คือยุคทองของทีมวิลเลียม ทีมแข่งจากประเทศอังกฤษนะครับ ที่ครองบัลลังก์ Formula วันอยู่ในขณะนั้นนะครับ โดยมีอแลง โพรส ตำนานแชมป์โลกที่เป็นคนขับตัวหลัก และแพทริก เฮด กับเอเลียน นิวอี้ สองที่แห่งวงการเป็นคนออกแบบรถนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเอเดรียน นิวอี้ คือหนึ่งในวิศวกรที่ถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะที่สุดของวงการ F1 จนถึงปัจจุบันครับ และ FW15C นะครับ ก็คือผลงานชิ้นเอกในยุคแรกๆของเขาเลยทีเดียวครับ เทคโนโลยีล้ำยุคที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน เริ่มจาก Active Suspension ระบบการสะเทือนอัจฉริยะนะครับ ที่สามารถปรับความสูงของรถได้แบบเรียลไทม์ตามสภาพถนนนะครับทำให้รถเกาะถนนเหมือนวิ่งบนรางรถไฟตลอดเวลาครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าขณะที่รถคันอื่นนะครับเด้งไปตามพื้นสนามแข่ง แต่ FW15C นะครับกลับนิ่งสนิทเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนพื้นกระจกครับ นอกจากนี้นะครับยังมี Semi Automatic Gearbox หรือเกียร์แบบกึ่งอัตโนมัตินะครับที่เริ่มใช้ในยุคนั้นทำให้นักแข่งสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากปุ่มที่พวงมาลัยโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยครับ ตามด้วย Launch Control นะครับผม ระบบออกตัวอัตโนมัติ ที่ช่วยให้รถออกจากจุดสตาร์ทแบบไม่มีล้อฟรี ไม่มีรอบตก แถมยังมี Traction Control ที่ควบคุมการลื่นไถลของล้อหลังอัตโนมัติครับ แต่ของเด็ดสุดที่หลายคนนะครับอาจไม่เคยรู้ก็คือ CVT หรือ Continuously Variable Transmission นะครับ CVT นะครับเป็นระบบเกียร์ที่ไม่มีการเปลี่ยนเกียร์เป็นขั้นๆ แบบเกียร์ธรรมดา หรือเกียร์อัตโนมัติทั่วไปนะครับ แต่มันจะปรับอัตราทดได้แบบต่อเนื่องทำให้รถนะครับสามารถส่งกำลังได้เต็มที่ตลอดเวลาแบบไม่มีสะดุดครับ แต่สิ่งที่ทำให้มันเทพก็คือไม่มีรอบตกเลยแม้แต่นิดเดียวครับ เสียงของ CVT ใน FW15C เป็นยังไง คุณจะไม่ได้ยินเสียงเปลี่ยนเกียร์แบบวีดวีดแบบที่คุณคุ้นเคยนะครับ แต่จะเป็นเสียงลากยาวแบบวีดทีเดียวตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบไม่มีสะดุดครับ แล้วเพราะอะไรทำไม FIA ต้องแบน ในช่วงที่วิลเลียมนะครับกำลังทดสอบระบบ CVT อยู่ FIA นะครับ เริ่มเห็นว่าถ้าปล่อยให้เทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้จริง มันจะทำให้การแข่งขันหมดสนุกครับ เพราะรถคันอื่นแทบไม่มีโอกาสสู้ได้เลย และอย่าลืมว่าในโลกของมอเตอร์สปอร์ตนะครับ เทคโนโลยีที่เร็วเกินไปไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปครับ สุดท้ายนะครับ FIA นะครับเลยสั่งแบนเกียร์ CVT อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ก่อนที่มันจะได้ลงสนามแข่งจริงๆเสียอีก FW สิบห้า ซี นะครับ จึงเป็นรถที่เทพเกินไปสำหรับยุคของมันเลยครับ แม้ว่า CVT นะครับจะไม่ได้ถูกใช้จริง แต่ FW สิบห้า ซี นะครับก็ยังครองแชมป์โลกในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม แบบขาดลอย โดยอแลง โพรสนะครับเก็บไปถึง เจ็ด ชัยชนะจาก สิบหก สนาม และคว้าแชมป์โลกสมัยที่ สี่ ไปครองครับ ส่วนนักแข่งอีกคนนะครับอย่างเดมอน ฮิลก็เก็บชัยชนะได้อีก สาม สนามครับ รวมๆแล้วนะครับ ทีมวิลเลียมนะครับเก็บแต้มแบบขาดลอยไม่มีใครตามทันได้เลยครับ สรุปนะครับผม FW สิบห้า ซี นะครับไม่ใช่แค่รถแข่ง แต่มันคือเครื่องจักรสังหารที่มาเพื่อปฏิวัติวงการ Formula วันครับ หลายเทคโนโลยีของมันนะครับถูกแบนเพราะมันล้ำยุคเกินไป แต่บางเทคโนโลยีนะครับกลับถูกนำมาใช้อีกครั้งในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีให้หลัง คำถามก็คือถ้าในยุคนั้นนะครับ FIA ไม่แบน CVT เราอาจจะได้เห็นรถแข่ง F1 ในปัจจุบันที่เร็วกว่าเดิมหลายวินาทีเลยทีเดียวก็ได้ครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า FIA ตัดสินใจถูกหรือเปล่า คอมเมนต์มาได้เลยนะครับใต้คลิปนี้ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม และเจอกันใหม่ในเรื่องราวลับๆในวงการมอเตอร์สปอร์ตเร็วๆนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ